ผมตายกันนะพัดลมไง
มันบ่เห็นแล้ว แต่ว่าวิวมันสวยไง
เรือหลอด
ดูวิววิวธรรมชาตินะคะทุกคนค่ะ สวยงามมากค่ะ วิวอ่าชนบท ธรรมชาติชนบท สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน โอ้ยเมียค่ะ <laughs> ปีนั่นปีนอันนั้นน้อย โพนน้อยค่ะ มาค่ะ มาเก็บเห็ดกันต่อนะจ้า เก็บเห็ดต่อค่ะพี่น้องค่ะ เห็ดแห้งบ่ได้มันแตกเนาะค่ะ ต้องคอยงัดคอยแงะเอาเนี่ยกันบ่มีดปาดหญ้าออกก็บ่ได้แมงวันหลายค่ะพี่น้อง ใครแต่ว่าเอามุ้งครอบ หมวกหมวกมุ้งค่ะ กันบ่เอาหมวกมุ้งมานี่บ่บ่มีเป็นปัญญาเก็บเห็ดแท้ถึงแมงวันถึงยุง ฝนตกลิ้นนะคะ เมื่อคืนนี้มันพื้นมันก็เลยเปียก พอพื้นมันเปียกมันก็เลยสัตว์พวกนี้ออกมาค่ะคุ้มหนึ่งค่ะ ให้เบิ่งก่อนเนาะเดี๋ยวจะเก็บเนาะย่างมาน้ำกันจังสิเห็นจุดเห็ดฮะพี่แม่พี่แม่บอกกันนะบอกหน้าเพิ่นมาเอาก่อนจ้ะไปน้ำกันมันจังสิได้เห็ดเพราะว่าเพิ่นท่านได้ฮู้จักจุดเห็ดเนาะค่ะกันฮู้จักจุดเห็ดแล้วก็ก็ไปไผไปมัน ดิ่งใส่กลุ่มไผกลุ่มมันนั่นน่ะยามมันฮู้จักจุดแล้วแม่นบ่ล่ะเจ้าไปจุดนั่นเด้อค่อยไปจุดนี้เด้อก็สิได้บอกกันมันจังบ่พลาดคันพลาดเสียดายนั่งรถมาไกลอึบเนี่ยเบิ่งข่อยข่อยเอาถังเสียงไว้แล้วดิข่อยบ่ข่อยบ่ถือมานำเด้ข่อยหนัก เจ้าเสียงไว้น้ำมูนี่ก็ได้เด้อถังเสียงไว้น้ำมูนี่ล่ะทางออกเสียเวลาเวลา
ก็บ่เห็นมาใกล้ก็เลย
มันมันมันก็มันก็ไข่แน่อยู่เนาะมันดอกใหญ่อยู่เนาะ มันพ่นขึ้นมาเห็นหญ้าเฮาอยู่ อืมตรงเนี้ย มานี่มานี่ข่อยพาเอาเห็ด มาฮอดดีแล้วเตี่ย
บ่ครับผมเบิ่งทางเพิ่นมาแต่หน้าไปเลย
อ๋อ นั่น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  นั่น อู้ข่อยเอาดีก่อนเด้อข่อยบ่เบิ่งแหน่ว่าแบบแบบบ่กดกล้องอีกตามเคยพี่น้อง นั่นแหละเอาดอกนั่นเอาดอกนั่น
ออกมาเป็นขายแบบนี้ แต่น้ำบ่ถือจุดน้ำเรามาออกก็บ่ได้กินที่นี่
ย่างจนขาถลอกคือ <laughs> มือวาดนี่ <laughs> ย่างจน
โอ้เมื่อวานนี่หลงนี่หลงหลงขึ้นไปเบิ่งครับ มันนี่เขานั่นเป็นตาย้านกันหรือเปล่า
อืม
มันชันเขาต้องค่อยลงดี
ก็คอยบอกแล้วมองเห็ดออกเขาตัดแล้ว เขาตัดป่าแล้วมองเห็ดออกกันนะ เจ้าก็เลยขึ้นไปมองป่าเขาตัดปุ่นเตะ
เลยขึ้นไปอีกถึง
อู้ไปคักไปแน่แต่ คลิปข่อยสำคัญยิ่งนักเด้ นั่นน่ะ เอาดอกนั่นเนี่ยใกล้มือเจ้านั่นนะนั่นน่ะ เพิ่นมาย่านเห็ดตัวแม่จ้าพุ่นน่ะพุ่นน่ะ เก็บเอาเก็บเอา เอาเก็บขาสั้นน่ะ
บอกบอกคนว่าย้ำตันบ่โทรหาเดี๋ยวจะโทรหาอีกมั้ง
น้ำจิ
มื้อเช้ายังได้เว้ากันว่าเข้าป่าแล้วมัน นี่นะหายหาเห็ดซะกัน
บ่ค่อยมีคลื่น อืม ขึ้นไปมองต้นพุ่นขึ้นไปข้ามหนทางไป ค่ะเห็ดเต็มเลย โอ้ยพุ่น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 เอาก้อยจากต่อแล้ว ว้าย ว้ายบ่ได้บ่ได้บ่ได้ เด้อ เป็นตาเป็นตา เอฟ ซี มันเหลียใจ เนาะ เอฟ ซี จะเหลียใจเด้อจ้า บ่ได้เฮาสิมาตา ซี่ให้เพิ่นบ่ได้ดิเนาะ เฮาต้องเอาน้ำ เก็บกอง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 แล้วก็ เอาหนุ่ม ไว้ไว้ อุ้ย
มันดอกข่อย
เอามีดเออเอามีดแยะหญ้าเอามีดแยะหญ้า ดอกมันพลอยมันบางมันนั่นมันถึก มัน
ทางบ่ได้แล้วเบิ่งแล้ว
<laughs>
ทางบ่ได้แล้ว ผมมีผู้ติดตามแล้ว
มาน้ำข่อยดิข่อยข่อยซี่ใส่มองเห็ดแท้เดี๋ยวกันไปน้ำผู้อื่นเขาซี่ไปออกทางอื่นได้ข่อยสิบอกให้
เขาก็ตาว่าได้เครื่องทางเดียวเลยผมอยู่ลงมาหมู่หันมาพอเหงาเลย
<laughs>
เป้าเลี้ยงเลยบ่ได้แล้วเจ้าของที่มันบ่ได้เฮ็ดบ่ได้เลย
เออ ใครข่อยบ่โทรหาซะเนาะ
อืม ผมก็สิย่างขึ้นเลาะขึ้นบ่ได้ดอก
อืม
เพราะแต่ผมขี่ลงมาแล้วมาเห็นน้ำเลยน้ำคลองน้ำลงมา
นี่ก็หลายแล้วเด้ อืม เก็บเอาเลยเจ้านั่นน่ะ นี่ เอามาเก็บน้ำกัน เอา โอ้โหมองบ่ได้ นี่เรามองข่อยมาเห็นมองแรกข่อยยางเขามาข่อยตกใจ หลายคัก เอาดอกนั่นเจ้าเอา แบ่งกันคนละครึ่งเฮา ผิดพลาดทางเทคนิค <laughs>
โอ้ปวดเสียบเลย
เอออย่าไปเหยียบเด้อ เบื้องนั้นมันเริ่มดอกงามงามเนาะ กระสั้นแต่ยางขึ้นไปเบิ่งมุมนั่นเด้อฮะที่มันออกมุมสือปลายมือค่อยนี่ล่ะ มันสิเป็นจุกลูกอยู่หั่น กันหลุดบ่เหยียบ
ที่แรกที่เป็นตาเหียกมามันอยู่ตรงนี้
เฮ้ย อยู่บ่อยู่บักตีกับอั่นปิ้งมาหาข่อยขึ้นฮอดลูกดิบักฮาเนี่ย
ที่ใด
บักตี เฮ้ยมีคนมาตัด นางเป็นหาเบิ่งนี่เลาะเนี่ย
เราจะได้สองหมื่นสามพันก็จนบ่ได้
มันสิได้อยู่นะเรียกเอ้ยใจเย็นๆมันต้องดี <laughs> นั่นนะ โอ้ย บืนใส่เฮา ทำไปมันสิได้ดอก มันบ่ได้มือนี้มือรุ่นมันก็ได้ดอกเพราะว่า
มันได้ทำเงินงัดทุกมื้อนี่นะ
อยากได้ยัดยัดจากมือแม่นบ่
เงินมันมันได้จักงัดจักงัดจักเกียอยู่ดี
ถือว่ายัดอยู่เด้ออย่าว่าบ่ยัดเด้อเนี่ย
ป้างัดอยู่แล้วแต่
<laughs> เอ้าเจ้าก็ยัดคือกัน ช่วงนี้เห็ดมันบ่ทันได้ออก มองข่อยมาเก็บผู้เดียวข่อยก็ได้จังซี่ละดอกงามๆมันอันเห็ดมันงาม มันในป่าหกกันนะป่านั่นนะ แต่มันออกมันก็ได้อยู่ได้หลายอยู่มองมุมเนี่ย
เงินโตม
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ อันนี้ก็สามคนนะคะ ทุกคนไม่ใช่คนเดียวนะคะ เก็บสามคนค่ะวันนี้นะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านทุกกำลังใจค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ